แล้วมันมันมันสิได้นั่งเห็น
เอ้ามันคือ เดี๋ยว มื้อนี้ได้ โต๊ะกินข้าวกับเก้าอี้หนึ่งหกตัว
เซ็ต
โซฟา หนึ่งที่นั่งสองตัวและ ไอ สามที่นั่งหนึ่งตัว แล้วก็ที่นอน
แม่ส้มไหม
ที่นอนแต่ว่าขาดคือตู้ หัวเตียง สองอัน ตู้หัวเตียงสองอันที่ขาด เพิ่นจะส่งไปรษณีย์มาให้
เอาไว้แล้วซุ่มอยู่หั่น โอ้ยย่านเมือน
บ่เมินบ่เมิน
แต่มันไม่เย็นจ้อยโลด โอ้ งามแต่ว่า มาหลายแต่ฮะนี่
อืม
อันซุ่มอยู่ปุ่นกับพระท่านเอามาบ่
บ่
ปาดโทษปาดโทษ ก็บ่ได้ให้อีอูผมหล่นเนี่ยเหรอ
อืม
เออเออ
โต๊ะกินข้าวไปไว้หลังบ้าน
โต๊ะกินข้าวไว้หลังบ้าน
โซฟายังให้อยู่
เออ
โต๊ะเก่า โซฟาสองตัวนั่นคนเดียวก็ให้เรา
อืม
อืมตู้เสื้อผ้าอืม
โอ้
อืมห้องนี้
กูก็นอนแต่อยู่เตียงล่ะกูก็บ่กล้าขึ้นมาย่านล้ม
อืม บ่ได้ละปิดสวิตช์บ่ได้ปิดสวิตช์บ่ได้
งามงามสีงามเนาะ สีเทาสีอัน
อืม
อิหยังล่ะสีครีมบ่สีเทา
อืมสีครีมกับสีเทา
งามอยู่
มันปิดสวิตช์บ่ได้
ถ่ายรูปแม่มันเบิ่งถ่ายกรุงเทพกรุงเทพ
เอ้า